ผมเชื่อในใจ ว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนอเมริกันเนี่ยคงตัดสินใจแล้วล่ะ ถ้ามีการบ่นว่าบ้านเมืองเรา <laughs> บ้านไทยประเทศไทยเราเนี่ยหาเสียงนานเนี่ยอันนี้นานกว่าครับทรัมป์ไม่มีอะไรจะเสียหายครับทรัมป์ไม่มีอะไรจะเสียหายเลย เพราะเหมือนตอนที่เขาเลือกตั้งกับคลินตัน เมื่อปี 2016 2015 2016 เนี่ยไม่มีอะไรเสียหายเพราะเขาไม่ได้คาดว่าเขาดูเหมือนว่าเขาไม่ได้คาดว่าจะชนะถูกไหมครับแต่พอเป็นขึ้นมาเนี่ย เขามีเอกลักษณ์ของเขาที่ ฐานเสียงเขารักฐานเสียงชอบและโดนใจฐานเสียงของเขา ในการดีเบตในครั้งนี้เนี่ยเขาก็อาจจะดูนิ่งกว่าเดิมเพราะปกติเนี่ย เขา คนก็คาดหวังว่าเขาเนี่ยจะเหน็บ จะสอดจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อ ได้คะแนนตรงนี้บ้างได้คะแนนตรงนั้นบ้าง ไม่รู้ว่าเป็น ยุทธศาสตร์ ของเขาใหม่ที่ให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหรือไม่ เป็นการดีเบตครั้งแรก ก็เลยต้องดูกันต่อไป ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะ อย่าลืมนะครับว่าดีเบตไม่ได้ทำให้คน เปลี่ยนใจได้ทันทีแต่มันก็จะเป็นหนึ่งในวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ ในกระบวนการทำให้คนตัดสินใจว่าจะอย่างไรยังไงยังไงต่อไปมีการดีเบตอีก2ครั้งมีการแถลงไปนู่นนี่ มีเวลาอีกยาวนานนะครับอีก 4 5 6 เดือน ที่คนจะตัดสินใจและผมเชื่อในใจ ว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนอเมริกันเนี่ยคงตัดสินใจแล้วล่ะ ถ้ามีการบ่นว่าบ้านเมืองเรา <laughs> บ้านไทยประเทศไทยเราเนี่ยหาเสียงนานเนี่ยอันนี้นานกว่าครับ อันนี้นานกว่าถ้าป่านนี้ยูไม่รู้ว่ายูจะเลือกใคร การดีเบตการมีข่าวทุกวันเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรแต่ช่วยทำให้ เห็นว่าทีมของแต่ละคนเนี่ย สร้างภาพให้แคนดิเดตของตัวเองเป็นอย่างไรเพราะจากนี้ไปถึงวันเลือกตั้งสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้สมัครของแต่ละฝ่ายเนี่ยห้ามผิดพลาดบ่อย เท่านั้น เพราะคนจะจับผิดมาโดยตลอดและจากผิดเป็น1จะเป็น2 2เป็น4 4เป็น8และพอมากขึ้นเขาก็บอกว่าให้ไอไม่ไว้ใจคนนี้อีกแล้วแต่ไม่ค่อยมีใครฟังนโยบายเท่าไหร่ แต่จะจับผิดจากวันนี้จนถึงวันเลือกตั้งมากกว่าผู้สมัครทั้งสองท่านจากครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการดีเบตก่อนจะมีการเลือกอย่างเป็นทางการ เฮ้ยเขาจะเปลี่ยนคนเปล่าวะ เฮ้ยเปลี่ยนคนทันเปล่าวะเนี่ย ก็ ออกมาในแนวนี้ครับที่พรรคเดโมแครตเขาเริ่มกังวลกันแต่ว่าอย่างว่านะครับเดี๋ยวว่ากันต่อไปครับ